สวัสดีครับ ผมเจมส์-จิรายุ ตั้งศรีสุขครับ ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายกับ Bazaar Men เป็นครั้งที่2นะครับ เป็นการถ่ายปกก็สนุกครับ แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็จำได้ว่าถ่าย Bazaar Men ครั้งแรกไปก็นานพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้ก็ชอบเป็นลุคนี้แหละครับที่ใส่อยู่ คือจริงๆแล้วถ้าเกิดเราถอดแจ็คเก็ตเนี่ยก็จะเห็นแบบเป็นสเวตเตอร์ที่เป็นแขนกุดนะครับผม แล้วก็มีเสื้ออีกตัวหนึ่งเป็นคอเต่านี่ก็น่ารักดี แล้วก็เป็นกางเกงขาสั้นครับ ซึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างเหมาะนะครับเหมาะครับ ถ้าเกิดปกติแต่งตัวมีหลากหลายแนวครับ มีทั้งแบบกางเกง แต่ว่าช่วงนี้จะออกไปในทางแบบวินเทจหน่อยๆ ประมาณนั้นครับ แต่ว่าก็จะมีแบบกางเกงแบบกางเกงลุงๆ เสื้อลุงๆ อะไรเงี้ยครับ น่ารัก แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็จะเริ่มแบบมีเป็นกางเกงขาสั้นที่เป็นแบบสเวตเตอร์อย่างเดียว ก็สเวตเตอร์แบบวินเทจวินเทจหน่อยประมาณนั้นครับ พี่เคนธีรเดชครับ สวัสดีครับพี่เคน คือผมก็ได้มีโอกาสเจอพี่เคนบ่อย แล้วก็เห็นแบบ คือเขาชอบแต่งตัววินเทจครับ แต่คือไม่ใช่แค่เฉพาะการแต่งตัวเขานะครับ ของทุกอย่างที่เขาใช้หรือว่าอะไรแบบเป็นแบบวินเทจมากอันนี้ คือด้วยแบบหัวใจของพี่เคนแล้วตอนนี้ แต่ว่าก็เป็นสไตล์ที่ค่อนข้างแบบเท่ครับ แล้วก็เป็นแบบตัวเองค่อนข้างเยอะมาก ซัมเมอร์นะครับผม ถ้าการแต่งตัวในฝันผมก็จะเป็นแบบพวกกางเกงว่ายน้ำหรือไม่ก็กางเกงที่แบบว่าเนี้ยบๆหน่อยอย่างที่ผมใส่วันนี้ครับ แล้วก็ใส่กางเกงขาสั้นแล้วก็แค่เสื้อยืดสักตัวหนึ่งใช่ครับผมหรือไม่ก็ถ้าหุ่นดีเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ต้องใส่เสื้อก็ได้ครับผมแต่ส่วนใหญ่จะหุ่นไม่ดีมากกว่าก็เลยต้องหาเสื้อใส่ครับ ไอเทมที่ขาดไม่ได้เลยคือกระเป๋า เพราะว่าคือผมเนี่ยเป็นคนชอบแบกของครับ มันมีของหลายๆอย่างที่แบบว่าเราชอบ carry ไปด้วยทุกที่ ก็พยายามหากระเป๋าที่ลงตัว อันดับแรกคือฟังก์ชันต้องได้ อันดับ2คือมันต้องสวย แต่2สิ่งนี้มันไม่ค่อยมาด้วยกันเท่าไหร่นักนะครับ เราก็เลยต้องพยายามหาให้ได้แบบอยู่ตรงกลางมากที่สุดครับ ไอเทมในกระเป๋าเยอะมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือสมุดปากกา แล้วก็ของกระจุกกระจิกที่เราแบบพยายามใช้ในแต่ละวันอะไรเงี้ยครับ พอเราเริ่มใช้อะไรมันก็จะอยู่ในกระเป๋าเรื่อยๆ แล้วพออยู่ในกระเป๋าเรื่อยๆมันก็ต้องหากระเป๋าที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ฝากติดตามด้วยนะครับกับ Harper's BAZAAR Men นะครับ ฉบับ Spring Summer 2021 นะครับ เจอกัน Summer นี้ครับ